เฮ้ยตรงนี้มันที่ไหนวะเนี่ย หาบ้านของเราไม่เจอเลย อุตส่าห์ตาม จี พี เอส หรือว่าเรากินเบียร์แล้วเราเมาวะ เออ ช่างมันเถอะ โทรหาเมียดีกว่า เอ๊ะ แต่วันนี้เราไม่ได้กินเบียร์นะ เราแค่เดินไปมั่วๆ อ่า ช่างมันเถอะ โทรหาเมียดีกว่า ฮัลโหลครับเมีย เฮ้ย โทรมาทำหาอะไรวะเนี่ย มึงรู้ไหมว่ากูทำอะไรอยู่ เดี๋ยวกลับบ้านมามึงโดนแน่ กูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปซื้อของและกลับมาตอนเที่ยง ตอนนี้มึงดูสิว่ากี่โมงแล้ว แหกตาดู เฮ้ยกลับบ้านมามึงโดนแน่ กูไม่โทรและ และวันนี้กูจะไม่กลับบ้าน มึงแน่ใจนะ เอ๊ะ นี่มันเสียงเมียกูนี่หว่า ว่าแต่กูได้ยินเสียงมันได้ยังไงวะ กูวางสายไปแล้วนี่หว่า กูอยู่นี่ ตัวเอง ตัวเองอย่าฆ่าฉันนะ ฉันไม่ฆ่าหรอกนะ เมื่อกี้ฉันแค่เล่น โอ๊ย ตกใจหมด ทีหลังอย่าเอาแบบนี้อีกนะ เวลาเมียด่าทีไรคิดหนักทุกที เออน่า งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
พวกแกจะไปไหน
เอ้า พวกเราก็จะกลับบ้านไง ว่าแต่แกเป็นใครเนี่ย
ชั้นหนึ่ง
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ไอ้ข้าวฟ่างมันอยู่ไหน ฉันจะต้องตามหามันให้เจอ เฮ้ย ไอ้เพื่อน ทำไมพวกเราถึงมาอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกเหมือนตอนนั้นกำลังเดินอะไรสักอย่าง แล้วก็มาวับที่นี่เลย แต่ที่นี่มันเป็นที่สำหรับให้เราเต้นแล้วก็มีความสุขนะเพื่อน ว่าแต่เราเข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าเราตายแล้ว ไอ้บ้า ไม่ใช่ ถ้าเราตายเราก็ต้องตกนรกหรือไม่ก็ขึ้นสวรรค์สิ เออจริง หรือว่าเราจะฝันวะ เออ ก็ไม่แน่นะ แต่ตอนนั้นกูรู้สึกว่าเหมือนโดนใครต่อยหน้ามา จริงเหรอวะเพื่อน ส่วนของกูนี่เหมือนลากอะไรมาสักอย่างอะแล้วพยายามจะเอาไปให้ใครก็ไม่รู้อะ ฮะ จริงเหรอวะเพื่อน เออ จริง กูจำได้ แล้วพวกเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร กูว่าฝันชัวร์ๆแล้วเราจะออกจากฝันนี้ยังไงวะ เอิ่ม แป๊บหนึ่งนะ จะทำยังไงถึงจะออกจากฝันนี้ ได้นะ คิดก่อน มึงคิดนานจังวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งกวน กูต้องใช้สมาธิ เฮ้ยเพื่อน กูคิดออกแล้ว อ่ะ บอกมาเลยว่าต้องทำยังไง กูเคยดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งเว้ย แล้วถ้ามันเป็นความฝันจริงๆ มึงลองอ่านหนังสือสิ ถ้าอ่านหนังสือออกแสดงว่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ความฝัน แต่ถ้ามึงอ่านหนังสือไม่ออกนะ แปลว่านี่คือความฝัน และทางที่จะออกก็คือ มึงลองพูดคำสั่งอะไรก็ได้อะให้เจ้าพวกเนี้ยหายไป เฮ้ย น่าสนใจว่ะ งั้นมึงก็ลองดู เผื่อมันจะเป็นจริง อ่า โอเค โอเค อ่า ไอ้เจ้าพวกนี้จงหายไปซะ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน ข้าวฟ่าง เอ๊ะ ทำไมมันเงียบอะ ไอแดง เฮ้ย ไม่มีใครตอบกลับ แล้วถ้าเป็นข้าวเหนียว ไอหมูปิ้ง ไอข้าวฟ่าง นั่นมึงใช่ไหม ใช่ใช่กูคือข้าวฟ่าง แล้วมึงอยู่ไหน มานี่ ไอข้าวเหนียว ไอหมูปิ้ง สรุปมึงจะมาหรือไม่มา ไอข้าวฟ่าง สรุปมึงจะมาไหม ถ้ามึงไม่มา กูมีชื่อพ่อมึงเป็นตัวประกัน หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวกูมาเอง มึงก็รีบมาสิ แป๊บหนึ่งกูเข้าห้องน้ำอยู่ ฮะ แถวนี้มีห้องน้ำด้วยเหรอ มืดจะตาย มืดบ้าอะไรเล่า เราอยู่ในห้อง ไอ้ข้าวฟ่าง แล้วนี่มันคือห้องอะไร ก็ห้องหมอผีไง อ่า แกไม่ใช่ข้าวฟ่างใช่ไหม แกคือผีใช่ไหม ไม่ใช่ กูก็ข้าวฟ่างเพื่อนมึงไง จำไม่ได้เหรอ กูไม่เชื่อ นั่นคือข้าวฟ่างตัวปลอม ข้าวฟ่างตัวจริงของกูมันไม่ได้เป็นแบบนั้น อ่ะ ถ้ามึงไม่เชื่อมึงลองลืมตาสิ แล้วมึงจะรู้ ฮะ ลืมตา กูลืมตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ลืมอะไร มึงยังหลับตาอยู่เลย จริงเหรอวะเนี่ย งั้นสามสองหนึ่งตุ๊กแก อ้าว ข้าวฟ่าง เองอยู่ไหน ก็อยู่ข้างหน้าเองนี่ไง เออ โอเค ในที่สุดก็เห็นแกสักที ใช่แล้ว แต่ว่ากูมีเรื่องจะถามมึงหนึ่งเรื่องอ่ะ คืออะไรวะ ผู้หญิงข้างหลังมึงอ่ะ มึงไปเอามาจากไหน ฮะ ผู้หญิง นั่นแหละ มึงไปเอาผู้หญิงมาจากไหน อ๋อ ผู้หญิงคนเนี้ยมันคือนางฟ้า จริงเหรอ โอ้โห มึงนี่โคตรเก่งเลยว่ะ จับนางฟ้าได้ ถ้านายคิดว่าเก่ง นายน่าจะคิดผิดนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ฉันแค่หลอกมันเองว่าควันหายควายหัน แล้วมันก็สลบไปเลย เออ ดีแล้ว จับง่ายอย่างเงี้ย ว่าแต่เราจะจัดการกับมันยังไงดี อ๋อ เรื่องนั้นกูรู้แล้ว ทำยังไงวะ มึงไปเอาไฟแช็กกับระเบิดมา มึงจะระเบิดนางฟ้าเหรอ กูมีความคิดที่เลิศกว่านั้นอีก ไปเอามาก่อน โอเค ได้ เฮ้ย ทำไมไม่ตื่นสักทีเนี่ย
มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ พวกแกเป็นใคร
ฉันก็คือคนที่จับแกมายังไงล่ะ
แล้วจับฉันมาทำไม
ฮะ ถ้าอยากรู้ก็มองไปตรงแพตรงนั้นสิ
พวกแกคิดจะทำอะไรฉันหรือเปล่า
เออนะไปนั่งก่อน เดี๋ยวก็รู้ ใช่ไหมเพื่อน ใช่ ได้ยินอย่างที่เพื่อนฉันพูดไหม
ได้ยิน
เพราะฉะนั้นไปนั่งซะ
ก็ได้ แล้วยังไงต่อ
โอเค ทีนี้ลายก็ไปหยิบไฟแช็กมา
นี่พวกแกคิดจะทำอะไรเนี่ย
เออนะ เดี๋ยวก็รู้ อ้าวลายไปหยิบไฟแช็กมา โอเค
ตกลงพวกแกจะทำอะไร
ลองหลับตาดูสิ แล้วจะรู้
โอเคก็ได้ ทำจิตให้สงบ เอ๊ะ ทำไมมันเงียบจัง งั้นเราลองทำจิตและลองฟังเขาซิว่าเขาพูดอะไร
เฮ้ยเพื่อน ฉันได้ไฟแช็กมาแล้ว โอเค ดีมาก แล้วเอาไงต่อวะ เอาแบบนี้เว้ย อ๋อ โอเค พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง
เอ๊ะ ทำไมมันมีเสียงน้ำไหลด้วยวะเนี่ย หรือว่ามันจะทิ้งเราแล้วให้เราจมน้ำวะ ต้องใช่แน่ๆ พวกมันต้องทิ้งเราแล้วให้เราจมน้ำ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราต้องลืมตาแล้วว่ามันทำอะไรกันแน่ เอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง จ๊ะเอ๋ แกทำอะไรฉันเนี่ย
ไม่ต้องรู้หรอก รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ เอาล่ะเพื่อน นายทำตามอย่างที่ฉันบอกนะ ได้สิเพื่อน เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง เอาละ สาม สอง หนึ่ง พยา